ตอนนี้ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ นะ อ๋อ ไม่เป็นไร ตอนนี้มันน่าจะบุกมาไม่ได้แล้วล่ะ ฉันพานายมา มาที่ฐานฉันแล้ว อ่ะ ไป อันนี้อะไรทำอะไรได้ตามสบายนะ แป๊บหนึ่งฉันต้องไปดูกล้อง โอเค ตอนนี้ยังปลอดภัยดี ดีอยู่ มีอะไรบ้างเนี่ยให้กิน กินเนี่ย เฮ้ กินได้ตามสบายเลยนะ ถ้าหิวน่ะ โอเค เฮ้ย นี่มันแตงโมนี่นะ นั่นๆ โอเค กินแค่นี้แล้วกัน อิ่มแล้ว โอเค ว่าแต่ อะไรเหรอ เหรอ โอ้ย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเฟ้ย แป๊บหนึ่ง ขอนี้ก่อน นี่ หยุดเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย อย่า อย่า โอ๊ย แกต้องแก เฮ้อ อร่อยแล้วจริง กินก่อนสิคะ ดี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  อย่า ถอยไปนะ ตอนนี้ก็ โอ้ เออ ไอ้โอ้ โดนจิก โอ้ อะ มันจริงไปเลย รีบหนีไปเถอะนะ รีบหนีไปเถอะ ทำไมล่ะ ไป เออ ไป ไป เฮ้ย ลาก่อนนะ นะ ไปแล้ว เย้